ครับหนุ่มวิศวกรนี่นะหนุ่มใหญ่แล้วครับ เป็นคนจังหวัดตรังแต่มาทำมาหากินที่กรุงเทพมหานคร พอแล้วครับเบื่อแล้วกรุงเทพนะครับกลับบ้านเกิดดีกว่า
ค่ะ อา
ไปทำจุดเช็คอินแห่งใหม่คนแห่ไปเที่ยวครับ เป็นฟาร์มสัตว์เลยคุณนี่นะ เนี่ยนะฝีมือของคุณฤทธิเดชบรรณสารหรือคุณเดชครับ อายุ 52 ปีแล้วคนนี้เป็นวิศวกรหนุ่มใหญ่จากกรุงเทพกลับบ้านเกิดครับ มาพัฒนาอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลนาพระอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ ใช้พื้นที่ 5 ไร่ในเปิดฟาร์มเลี้ยงสัตว์หลายชนิดครับท่านผู้ชมเห็นภาพไหมฮะนี่นกกระจอกเทศครับป้อนอยู่ใกล้ๆกันเป็นใครครับ เป็นแกะครับ แกะมีทั้งขนสั้นขนยาวแล้วก็นกแก้วด้วยนะครับ นกแก้วที่เห็นนี่เป็นพันธุ์สวยงามครับ sun conure crimson conure และอีกหลากหลายชนิดมากมายครับ มีทั้งสัตว์สี่ขาแล้วก็สัตว์สองเท้าบินได้วิ่งได้บนได้ นี่ครับนกกระจอกเทศนี่ครับมีทั้งประเภทว่าสวยงาม แล้วก็ประเภทที่บอกว่าเป็นนางแบบก็ดีที่เจ้าตัวตั้งชื่อให้ครับนี่นะ เช่นนะครับนางแบบที่ว่านี้นะครับตั้งชื่อเลยครับว่านกกระจอกเทศพันนางงาม มีตั้งแต่นะครับแก๊งนักบินนะแก๊งไอ้ดื้อเนี่ยก็มีหมดครับแม้กระทั่งนกสวยงาม
อืม อืม อืม
ตั้งชื่อเลยครับ นกกระจอกเทศอย่างเงี้ยยาย่าณเดชน์ เบลล่าแพนเค้กอย่างนี้ครับ นี่นะตอนเช้ามานะครับก็เดินให้อาหาร
อาค่ะ อา
แล้วปรากฏว่าตั้งแต่เปิดมานะครับนี่คนแห่ไปโดยเฉพาะเด็กๆใช่ไหมครับลูกหลานไม่เคยเห็นในพื้นที่
เออ
จังหวัดตรัง ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรแล้วครับ ไปฟรีเลยแต่ถ้าสมมติว่าไปหลังเลิกงานนะครับเลิกโรงเรียนนี่นะขอเก็บหน่อย
เออ
10 บาท 20 บาท เพื่อให้เป็นอาหารสัตว์เหล่านี้เอง แล้วมีโครงการพฤศจิกายนนี้จะเปิดให้ใหญ่อย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดแห่งใหม่ คนอยากจะไปดูสัตว์ในพื้นที่จังหวัดตรังไม่มีไม่ต้องไปไหนแล้วครับ ไม่ต้องไปไกลเลย ย้ำอีกครั้งครับ อยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลนาพระอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ
เออมันก็อยู่รวมกันได้เนาะ
ใกล้ๆกับทางไปทางถ้ำเขาช้างหายครับนี่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังครับ
อาอ๋ออ๋อเออมันไม่แย่งกันด้วยมันค่อยๆกินกันนะคะ
ครับ